ผ่านมาจากการพัฒนาพื้นที่ชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกที่มาบตาพุดแล้วก็อาจจะสืบโยงมาว่าถ้าจะเกิดการพัฒนาในพื้นที่ฝั่งไทยต่อเนื่องกับพม่าทางทวายแล้วก็ทางกาญจนบุรีก็ดีจะจะเป็นเหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับก็ตั้งประเด็นไว้นะครับ ท่านต่อไปครับพี่วิรวัฒน์ธีรประสาทนะครับ ในมุมมองขององค์กรภาคเอกชนก็ดีที่ติดตามเรื่องนี้แล้วก็ต่อโยงกับของประเด็นที่เมืองกาญจนบุรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นของระบบนิเวศผืนป่าตะวันตกประเด็นของทางด้านทรัพยากรสิ่งแวดล้อมก็ดีป่าต้นน้ำลำธารก็ดีหรือในแง่ของทิศทางการพัฒนานะครับพี่วิรวัฒน์มีมุมมองอย่างไรครับเชิญเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้มายาวนานพอสมควรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่ทวายไปดูข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็จะต่างกับที่บริษัท อิตาเลียนไทยได้ให้ข้อมูลนะครับความคืบหน้าไม่มีที่น่าสนใจที่สุดก็คือว่า ประชาชนที่นั่นไม่ยอมออกนะครับเขาสู้ ฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า คนไทยควรจะได้รับทราบการเคลื่อนไหวภายในอยู่ด้วยว่า คนพม่าเองไม่ได้เห็นด้วยกับโครงการนี้นะครับ แล้วก็น่าแปลกมากเวลาพูดถึงโครงการทวาย คนไทยรู้สึกดีด้านะ จะทำนู่นทำนี่ในขณะซึ่งคนพม่าเองก็ยังกังวลว่าตัวเองจะอยู่กันอย่างไรในอนาคตนะครับเป็นภาพที่ตัดกันค่อนข้างมาก ผมอาจจะ ใช้ วิธีเสนอผมอยากจะเสนอเป็นสามประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยเอาภาพใหญ่ไว้ก่อนว่าเวลาเราพูดถึงทวายเนี่ยเราพูดถึงประชาคมอาเซียน ผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า โครงการทวายอาจจะเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากว่าอาเซียนจะไปรอดหรือเปล่า ถ้ายังเป็นสภาพอย่างนี้นะครับ ประเด็นที่สองที่อยากเสนอคือในเสนอดูที่มอเตอร์เวย์ว่าจะมีผลกระทบ ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างเพราะว่าวันนี้เราจะพูดประเด็นสิ่งแวดล้อมกันเยอะ และประเด็นที่สามเนี่ยถ้ามีเวลาผมอยากจะชี้ให้เห็นว่า ทวายเองเนี่ยถ้าเกิดโครงการนี้จะกระทบอะไรบ้าง ที่เป็นประเด็นหลักๆนะครับผมเริ่มประเด็นแรกว่า ตัวชี้วัดอาเซียนนะครับ คือเวลาเราพูดถึงการลงทุน นักลงทุนก็มักจะใช้ ปัจจัยสามตัว บอกว่าฉันอยากจะไปลงทุนหรือไม่ อันแรกเลยเนี่ยเขาจะบอกว่า ทรัพยากรของเขาสมบูรณ์หรือไม่และบอกว่าโอ๊ยพม่าสมบูรณ์มาก นะฮะน่าลงทุนอันที่สองก็จะบอกว่า แรงงานราคาถูกมีไหมแต่พม่าก็ใช่อีก อันที่สามสำคัญมากนะครับ กฎหมายของเขาเนี่ยยังเปิดช่องหรือเปล่าสรุปง่ายๆก็คือกฎหมายเขาเข้มงวดมากหรือเปล่าถ้าเข้มงวดฉันไม่อยากไป สะท้อนให้เห็นบางอย่างของนักลงทุนว่า หวังกอบโกยจริงๆ ไม่นั้นจะใช้ตัวชี้วัดอย่างนี้ไม่ได้มีไหมตัวชี้วัดบอกว่าฉันจะใช้บทเรียนมาบตาพุดแล้วยืนยันให้ได้ว่า ทวายจะไม่เกิดแบบมาบตาพุดผมไม่เห็นมี นะฮะ เรื่องที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือว่า เวลานักลงทุนเนี่ยนะฮะเข้าไปเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็คือว่า ฉันจะสร้างกำไรอย่างไรอันนี้เป็นเป็นธรรมชาติของของนักลงทุนของทุนนิยมทั่วโลกอยู่แล้วส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ นะครับ และปัญหาที่ทวายเนี่ยนะครับ เหมือนกับจำลองเอามาบตาพุดไปเลยนะฮะเอาแบบเดียวกันเลยคือ นิคมอุตสาหกรรมเปโตรเคมีเป็นหลักเนี่ยนะครับถ้าคิดตัวเลขง่ายๆเนี่ย มาบตาพุดเนี่ยเจออย่างนี้เนี่ยนะฮะณขณะนี้เนี่ยทวายก็เจออีกสิบเท่าคูณเข้าไป คิดกันง่ายๆณขณะนี้นี่ทวายยังไม่เกิดแล้วอีกประการหนึ่งก็คือว่ากฎหมายในพม่าเองเนี่ย ต่อเรื่องการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมยังไม่มี ทุนก็รู้สึกสบายเลยเช่นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ คุณทำ อี เอ ไหม ในระหว่างคุณไปสร้างพื้นที่อพยพคุณไปกำหนดที่เนี่ยมีไหม ผมลงไปในพื้นที่ไม่มีนะครับ ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่าคุณไปทำอะไรกัน ทีนี้ถ้ามาโยงกับอาเซียนให้ดูนะฮะ กฎบัตรอาเซียนเนี่ยนะฮะ เอา ในหมวดว่าด้วยเป้าประสงค์แล้วกันเป้าประสงค์เนี่ยมีอยู่สิบห้าข้อ แต่ว่าผมจะยกที่เกี่ยวข้องกับมาบตาพุดมาสัก สองข้อหลักๆแล้วกันจริงๆมันมีมากกว่านั้น ข้อที่เจ็ดนะฮะ ในหมวดว่าด้วยเป้าประสงค์ของอาเซียนเนี่ย ได้บัญญัติไว้ว่าอย่างนี้นะครับ เพื่อเสริมสร้างประชาธิปไตยเพิ่มพูนธรรมาภิบาลและหลักนิติธรรมตลอดจนส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพขั้นพื้นฐาน โครงการทวายเนี่ยเกิดขึ้นจากไหนครับเกิดขึ้นจากบริษัทอิตาเลียนไทย ไปทำข้อตกลงกับรัฐบาลรัฐบาลทหารในสมัยนั้น ประชาชนมีส่วนร่วมไหมครับ ไม่มีนะครับ แล้วจะเกิดในเรื่องของ ส่งเสริมระบบประชาธิปไตยได้อย่างไร ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ มีเรื่องซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับประชาชนที่นั่นในลักษณะที่เป็นทางลบเนี่ยเยอะมากนะครับ เช่น ในเรื่องของพยายามที่จะกดดันให้ประชาชนเนี่ยออกจากพื้นที่ โดยขอความร่วมมือจากรัฐบาลพม่าด้วยนะครับในการที่ดำเนินการเรื่องนี้ เอ็ม โอ ยู ก็เขียนไว้อย่างนั้น ประชาชนที่นั่นไม่ยอมออก อย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชน ละเมิดเสรีภาพขั้นพื้นฐานหรือไม่แน่นอนนะครับเป็นเรื่องซึ่ง ไม่ใช่แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของการไม่เคารพในเรื่องของการส่งเสริมระบบประชาธิปไตยและสิทธิขั้นพื้นฐานแน่นอน นะครับเอาอีกสักข้อหนึ่งนะฮะที่เกี่ยวข้องจังๆเลยกับ กับโครงการทวายในข้อที่เก้าบัญญัติไว้ว่าเพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อทำให้แน่ใจว่าภูมิภาคมีการคุ้มครองสภาพแวดล้อม ความยั่งยืนของทรัพยากรธรรมชาติการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน มาบตาพุดเป็นไงครับ พัฒนาที่ยั่งยืนหรือเปล่ามี มีรัฐบาลไหนมีนักการเมืองมีคนที่เกี่ยวข้องคนไหนกล้าที่จะบอกว่ามาบตาพุดเนี่ยเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน แล้วคุณเอามาบตาพุดเนี่ยสิบเท่าไปไว้ที่นั่นเนี่ยมันยั่งยืนหรือ นะครับมันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิงนะครับ รักษาทรัพยากรธรรมชาติหรือเปล่า อี ไอ เอ ยังไม่มีทำเลยในทวายนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยทรัพยากรที่สมบูรณ์ของทวายถ้าผมมีโอกาสผมเนี่ยชี้ให้เห็นนะครับ อย่างนี้เนี่ยมันมีแผนในการจัดการมันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ในทางลบกับโครงการทวายโครงการทวายจะก่อปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรมีการศึกษาหรือไม่ นะฮะอนุรักษ์วัฒนธรรมไหมวิถีชีวิตของเกษตรกรที่นั่นที่มีพื้นที่เกษตรที่ค่อนข้างสมบูรณ์เนี่ย มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมมีมีการ รักษาคุณภาพชีวิตไหม ไม่มีทั้งสิ้นนะครับแล้วแล้วอย่างนี้เนี่ย ตัวชี้วัดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้เห็นอนาคตของอาเซียนอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดลักษณะอย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นในประชาคมอาเซียนอยู่ตลอดเนี่ย อาเซียนมันก็เป็นได้แค่ การรุมกินโต๊ะกัน โดยประเทศที่ ที่ที่เจริญกว่าประเทศที่ก้าวหน้ากว่าทางเทคโนโลยี เข้าไปรุม หากินอยู่กับประเทศที่ด้อยกว่าอยู่อย่างนี้อาเซียนจะยั่งยืนได้อย่างไร ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าถ้ามองถึงโครงการทวายนะครับ ที่ผมกล่าวตั้งแต่ต้นมันเป็นเรื่องของนักลงทุนกับรัฐบาลเป็นเรื่องของรัฐบาลต่อรัฐบาล ถามว่าชาวบ้านเมืองกาญเนี่ย กับชาวบ้านที่ทวายเนี่ย เขาได้คุยกันไหมว่าเขาจะพัฒนาร่วมกันอย่างไร ไม่มี ฉะนั้นมันเป็นประชาคมอาเซียนแบบไหนนะครับ ซึ่ง ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันการศึกษาน่าจะติดตามเรื่องนี้ว่า ใช้ทวายนี่แหละเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จของอาเซียนในอนาคตก็ได้นะครับ ในส่วนที่ผมคิดว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งว่า อาเซียน กับทวายเนี่ยนะฮะทวายมันจะมันจะตัวชี้วัดที่สำคัญได้อย่างไรอีกประการหนึ่งนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยถ้าใครติดตามเรื่องกฎบัตรอาเซียนเนี่ยจะรู้ว่ามีสามเสาหลักอยู่ ที่นำไปสู่ความสำเร็จของประชาคมอาเซียน เสาที่หนึ่งนะคือเสาการเมืองและความมั่นคง เสาที่สองคือเสาเศรษฐกิจ เสาที่สามคือเสาสังคมและวัฒนธรรม โครงการทวายพูดแต่เรื่องเศรษฐกิจนะครับโครงการทวายไม่ได้พูดถึงอีกสองเสาเลย ความมั่นคงในความหมายที่กว้างกว่าความมั่นคงทางด้านทหารนะครับความมั่นคงทางด้านอาหาร ความมั่นคงทางวัฒนธรรมความมั่นคงต่อการดำรงชีวิตล้วนแต่เป็นความมั่นคงทั้งสิ้น ฉะนั้นโครงการทวายเนี่ยเป็นโครงการที่พูดเสาเดียว อะไรก็ตามที่ให้น้ำหนักเสาเดียวเนี่ยอยู่ไม่นานหรอกครับล้ม นะครับนี่คือปัญหาที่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 เราน่าจะขบคิดกันในฐานะที่ อีกสามปีข้างหน้าเราจะเป็นประชาคมอาเซียนนะครับ มาดูผลกระทบนะครับในประเด็นที่สองในเรื่องของ มอเตอร์เวย์ ผมไม่ได้คิดเองนะแต่ผมดูจากเอกสารของ บริษัททีมร่วมกับอีก สองสาม บริษัทที่ทำให้กับกรมทางหลวง จะแบ่งก็เป็นสองช่วงนะครับมอเตอร์เวย์ช่วงแรกก็คือบางใหญ่ไปถึงบ้านโป่งช่วงนี้เนี่ยทำเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะแต่เริ่มลงมือทำในปี สี่สิบ ถึงปี สี่สิบเอ็ด ประมาณหนึ่งปี ช่วงที่สองคือช่วงบ้านโป่ง ไปกาญจนบุรีเนี่ยนะครับ ทำเสร็จเมื่อปี สี่สิบหก ประเด็น อันนี้ก็คือจุดอันแรกเลยก็คือว่าหนึ่ง ไอ การศึกษานี้เนี่ยซึ่งคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเนี่ย เห็นชอบแล้วเนี่ยนะครับ ทันสมัยหรือไม่ต้องเปลี่ยนหรือไม่ คำถามที่บอกว่าทันทันสมัยหรือไม่ต้องเปลี่ยนหรือไม่เนี่ยโยงไปกับปัจจัยสองตัวที่สำคัญสำคัญ ตัวที่หนึ่งก็คือปัญหาน้ำท่วมใหญ่ที่เราเรียกมหาอุทกภัย ปลายปีห้าสี่เนี่ย งานศึกษานี้ไม่ได้ครอบคลุมนะครับ แต่งานศึกษานี้นี่พูดไว้ชัดว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมักจะเกิดน้ำท่วม นะครับแต่มักจะเกิดน้ำท่วมวิธีแก้ไขปัญหาของของงานศึกษาสองชิ้นนี้ก็คือว่า ทำทางลอด ประเด็นน่าสนใจก็คือว่า มีสะพานใหญ่สะพานหนึ่งคือสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนอันนี้ใหญ่มาก อัน จะต้องมี อุโมงค์ลอดทางน้ำนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยนะฮะของเมืองกาญเนี่ยประมาณยี่สิบสองแห่ง ในในช่วงในช่วงบ้านโป่งเมืองกาญ แล้วในช่วงของบางใหญ่ มาบ้านโป่งเนี่ยประมาณห้าสิบเอ็ดแห่งนะฮะ จะทำยังไงพวกนี้เนี่ย แล้วมันจะท่วมหนักขึ้นหรือไม่ต้องศึกษานะครับ ตัวที่สองที่เป็นเงื่อนไขปัจจัยที่ต้องศึกษาเพิ่มก็คือว่าโครงการของมอเตอร์เวย์เดิมนี่นะครับสองช่วงเนี่ย ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ไปเกี่ยวข้องกับโครงการทวายเลยนะครับ มีวัตถุประสงค์อยู่แค่เพื่อที่จะให้เกิดการสัญจรเนี่ยระหว่างกรุงเทพกับตะวันตกให้สะดวกขึ้น และเชื่อมต่อกับอีกเส้นหนึ่งก็คือบ้านโป่งชะอำ แล้วก็จบแค่นี้เลยนะฮะ ไม่มีการพูดถึงว่า โครงการทวายด้วยนะครับ ฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เมื่อไปเชื่อมต่อกับโครงการทวายแล้วเนี่ยสภาพรถเปลี่ยนหมดเลยนะครับ รถบรรทุกเนี่ยถ้าเมืองกาญเนี่ยผมเคยยกตัวอย่างตอนผมคุยที่เมืองกาญ รถอ้อยคว่ำหนึ่งคันเนี่ยกับรถบรรทุกไวนิลคลอไรด์หรือสารเคมีเนี่ยที่เป็นอันตรายต่อมะเร็งคว่ำหนึ่งคันนี่นะมันคนละเรื่องเลยนะ มันคนละเรื่องจริงๆมันอุบัติเหตุแบบนี้ต่างกันเยอะมาก ในขณะเดียวกันนี่นะครับ การที่พูดถึงในเรื่องของมอเตอร์เวย์ว่าเอาแค่เจ็ดสิบ นะฮะในรายงานพูดอย่างนั้นจริงแต่คำถามง่ายที่สุดก็คือว่าระหว่างที่มอเตอร์เวย์ไทยเนี่ยกว้างเจ็ดสิบเนี่ยจะไปต่อกับผู้น้ำร้อนเนี่ยสองร้อยเนี่ยจะเชื่อมกันยังไง จะเชื่อมกันยังไง <laughs> นี่คำถามซึ่งต้องศึกษาใหม่หมดเลยฉะนั้นประเด็นนี้เนี่ยก็คือว่า อี ไอ เอ เนี้ยต้องใช้ไม่ได้นะฮะ ต้องศึกษาใหม่มิฉะนั้นจะไม่ครอบคลุมกับประเด็นปัญหา ในระหว่างนั้นนี่นะฮะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยการใช้พื้นที่ก็ต่างกันไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนในผลกระทบที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุด อีก สองสาม เรื่องนะฮะ เรื่องที่หนึ่งเนี่ย ผลกระทบในเรื่องของพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ชลประทานนะที่ค่อนข้างสมบูรณ์ของประเทศไทยนะครับ จะเป็นโครงการชลประทานหลายโครงการมารวมกันอยู่เช่นโครงการชลประทานคลองพระพิมลโครงการชลประทานคลองพระยาบรรลือโครงการชลประทานภาษีเจริญและในช่วงเมืองกาญก็จะมีโครงการชลประทานกำแพงแสนโครงการชลประทานนครปฐมโครงการชลประทานพนมทวน ซึ่งเป็นโครงการใหญ่ๆและรัฐลงทุนไปเยอะมาก เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่สมบูรณ์ในรายงานก็เขียนไว้นะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีเอกลักษณ์เป็นพื้นที่ที่เกิดความร่มเย็นเป็นเป็นเป็นชุมชนเกษตรกรรม ที่ งดงาม นะฮะแต่ว่าเราบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ฉันไม่สนแล้วฉันจะเป็นมอเตอร์เวย์ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันขัดกันแล้วก็ คำถามก็คือว่าพื้นที่เกษตรกรรมที่สำคัญอย่างนี้เนี่ยคุณไม่ได้สนใจเลยเหรองบประมาณแผ่นดินซึ่งมีเงินผมด้วยนะฮะที่ลงไปเนี่ยไม่ต้องไปคิดเปลี่ยนมันเสียเลยอย่างนั้นหรือ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ผ่านหมู่บ้านนี่เยอะมากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นชุมชนที่ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ สี่จังหวัดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มีประมาณ ประมาณสิบ ยี่สิบกว่าตำบลนะฮะยี่สิบกว่าตำบล แล้วก็มี ชุมชนมีหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ ห้าหกสิบหมู่บ้านนะฮะที่ต้องผ่าน ในขณะเดียวกันเนี่ยในรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย สมัยก่อนคงคงเป็นอย่างนี้เขียนหยาบๆแต่ว่าพอมาดูในรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะฮะ อี ไอ เอ แบบนี้นี่ถูกตีแน่นอน ฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะถูกตีเนี่ยนะฮะผมคิดว่ากรมทางหลวงไปทำใหม่ดีกว่า แล้วก็สร้าง สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมแบบแบบที่รับปากไว้เนี่ยให้ชัดเจนเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากกว่าในขณะเดียวกันก็คือว่า ถ้ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยคำถามกลับไปที่ การพัฒนาในเชิงทางเลือกเหมือนกันว่าเราจะเราจะเลือกการพัฒนาเนี่ยร่วมกันระหว่างเมืองกาญกับทวายอย่างนี้หรือ คนเมืองคนเมืองกาญคนทวายเนี่ยควรจะเข้ามาร่วมไหมในฐานะที่เป็นประชาคมอาเซียน เป็นคำถามทั้งสิ้นเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาน้อยนี่นะฮะผมคิดว่าผมอยากเสนอแล้วตอนท้ายเนี่ยผมจะชี้ให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าทวายเนี่ยนะฮะเราไม่ค่อยรู้แต่ว่าสิ่งที่ประเด็นที่น่าสนใจว่าทวายจะกระทบอะไรเนี่ยแรงกว่าประเทศไทยเยอะแล้วก็ส่งผลมาสู่ประเทศไทย ก่อนจบเนี่ยผมอยากยืนยันว่าในแผนสิบเอ็ดของเราเนี่ยนะครับแผนสิบเอ็ดที่เขียนเรื่องทวายไว้นี่นะฮะ ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยแผนสิบเอ็ดเนี่ยข้ามพรมแดนไปแล้วไปลงทุนระหว่างประเทศแล้วแต่ว่าในหมวดในในยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ข้ามยังไม่ข้าม ยุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมยังดูแต่ไทยไม่ข้ามฉะนั้นเนี่ย ข้อเสนอตอนท้ายต่อประเด็นนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยเป็นไปได้ไหมต่อเรื่องการการเป็นประชาคมอาเซียนก็ดีเนี่ย รัฐบาลไทย ปรับปรุง เอ็ม โอ ยู แล้วก็ยืนยันใน เอ็ม โอ ยู ได้ไหมว่า ยืนยันว่าจะไม่ไปสร้างปัญหาแบบมาบตาพุด อันที่สอง รัฐบาลกล้าที่จะยืนยันกับ ประชาชนในทวายไหม ว่าจะไม่ก่อปัญหาให้คนทวายเดือดร้อนแบบคนที่ระยอง อันที่สามเลยเนี่ย รัฐบาลไทยจะ พัฒนาพยายามที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืนตามกฎบัตรอาเซียนนะครับ ถ้ารัฐบาลยืนยันอย่างนี้นี่นะฮะผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ย ไทยเองได้แสดงความจริงใจว่าฉันไม่เอาปัญหาไปให้กับเพื่อนบ้านที่เขาด้อยกว่า มิฉะนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าประชาคมอาเซียนที่ยั่งยืนได้อย่างไรในเมื่อต่างคนต่างหวังประโยชน์ครับในช่วงนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนครับ